สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราไปดูโจ้กกอกกันเด้อ ป้านายแบบเฮาเนี่ยพี่น้อง
ไผ
นี่เด้อค่ะนายแบบ
มันหลบรอแท้
รูปหล่อแท้
ปาดได้พอแว่งมาอีกแล้ว
อยู่นะ
อ๋อ วันนี้สะใภ้นะคะ มี FC สะใภ้นะคะ
พี่แก้ว
คุณแก้วบอกอยู่ว่าจะสะใภ้ในวันเดินแบบของโจ้กกอกนะคะ มาถึงเรียบร้อยแล้วนะคะ ของขวัญเพื่อเป็นกำลังใจให้โจ้เดินแบบในคืนนี้นะคะ
ครับผม
อ่ะยืนหน่อยคนหล่อ
ยืนหน่อย ยืนโชว์หน่อย
โอ้โห สุดหล่อนะคะ เบิ่งเด้อพี่น้องตั้งแต่เท้าพุ่นนะ
สวยสวยสวย
จด หัวเลย
หันหน้าหน่อยหันหน้าหน่อย เออ
นี่นะคะ นายแบบเล่าคืนนี้เด้อพี่น้องเด้อ เก็บนะ เดี๋ยว
โคตรหนักเลยอ่ะ หนัก
ตัวนี้รู้สึกว่าจะ 50,000 นะ
แอมป์เลย 50,000 แอมป์
50,000
50,000 แอมป์ชาร์จได้
ใช่
สี่ห้ารอบเลย
แล้วของเก่าพี่แก้วบอกว่าต้องเก็บนะ ต้องเก็บไว้ก่อนนะ อย่าให้หาย แล้วตัวนี้ก็ให้เขียนชื่อไว้ เดี๋ยวมีเมจิกที่ไม่ลบ เดี๋ยวจะได้เขียนไว้ให้นะคะ มาถึงแล้วนะคะ คุณแก้ว เดี๋ยวแม่จะเขียนชื่อตามที่คุณแก้วบอกไว้เด้อ
คุณแก้วแอดมินโจ้ใช่ไหม
ใช่ คุณแก้ว คุณรัก
คุณรัก
แอดมิน เดี๋ยวจะมีสะใภ้อีกนะ เห็นว่า
อืม
จะสั่ง
โอ้โห
รูทินแชทหรืออะไรนี่แหละนะ
อืม
<laughs> เพราะว่าเห็นว่าวันนั้นไปงานแต่งงานไม่ทันจะปลอบใจหน่อย ไม่รู้ FC ท่านไหนนะ พูดมาวันนั้นเนาะ
ไปงานแต่งงานไม่ทันถือไม่ทัน
ไปไม่ทันวันนั้นฝนตก ฝนตกมาไม่ทันนะคะ นี่นะคะ ของขวัญวันนี้นะคะ
โอ้โหยังกับ หม้อแปลงเลย
ของขวัญเพิ่นยังว่าท่านได้ขึ้นเวทีแล้วจ้ะเด้อ
ยังกับหม้อแปลงเลยครับเนี่ยถือให้โจ้แล้วเนี่ย
<laughs> พี่น้องเอ้ยสิได้เย็บกระสอบเด้อไห้บัดนี้บ่ได้ใส่กระเป๋าแล้วเด้อจ้า
สายไม่มี เราต้องใช้สายเอง
เฮ้ยวิว
เราต้องใช้สายโทรศัพท์เสียบ
จะเอารถจะไปบอก
เนี่ยสายโทรศัพท์ชาร์จเอง
เอาอะไรไม่ได้ไปบอก
มันไม่มีให้
สายเก่าไง ใช้ตัวเก่า
อืม
ใช้ตัวเก่านะ
ป๊อดยังกับหม้อแปลง
เดี๋ยวนี้
เอาซะ
เดี๋ยวจะได้ใส่อันเปาเป้หรือว่าเป่าปุ๋ยแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยบาทนี้อุปกรณ์นี่เนาะ
เอาซะทั้งวันเนี่ย เออใส่กระเป๋าปุ๋ย กระเป๋าปุ๋ยเนี่ยกระเป๋าเนี่ยขนาดนี้ยังหนัก
เดี๋ยวไปให้ยายเก็บไว้ก่อนนะของใหม่นี่เอาไปไว้ให้ยายเก็บก่อนนะ
ใช้เลยคืนนี้ใช้ได้ทั้งวันเลย
ของเก่าอยู่ไหน ของเก่าไปให้ยาย เอาของเก่าไปให้ยายเก็บแล้วก็ใช้ของใหม่เลยคืนนี้ ไปแล้วพี่น้องเอ้ยผล
ก็ไม่ได้อ่านนะครับ เพราะเด้งเด้งเด้งไปเด้งมาอยู่นะ
นายแบบเรานะคะ เพิ่นสิใส่ชุดนี้แล้วเดิน เพิ่นสิใส่ชุดนี้เดิน แล้วเพิ่นก็ได้รับของขวัญมาเลยเรียบร้อยนะคะ ของขวัญมาถึงแล้วนะ ก็ขอขอบคุณ FC นะคะ ที่ใจบุญนะคะ ให้น้องเนาะ ไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ช่องแม่โจ้กกอกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ